องค์ไหนที่เป็นองค์แบบว่าคู่บ้านคู่เมืองคู่ใจเราเลยอ่ะ
ก็เป็นเชียงแสนปางสมาธิ
อ๋อ่
ที ได้มาแล้วก็ห่วงแห่แล้ว
กี่ปีนั้นเนี่ยเชียงแสนเนี่ย
ก็ประมาณ 500-600 ปี
ประมาณนั้น โอ้ ทุกโอ้โห
นี่คือเป็นพระพุทธรูปเป็น ศิลปะและประติมากรรมที่มีความงดงามแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เราบูชานะพระนาคปกนี่สมัยบายนนะเนี่ย
โอ้โห
องค์นี้ใหญ่มากคือไม่เคยเจอใหญ่อย่างนี้เนี่ยผ้าที่ห้อยเนี่ย
เหมือนพระทิเบต
มาจากภูฏาน
โอ้
พระสังฆราชมาเลขามาเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมผม สังฆราชศรีลังกามาก็จะมาเยี่ยมผมที่นี่ที่เมืองนู้นเขาไม่มีพระนะเขาจะมีผ้าถักอย่างเงี้ยเอามาให้คือของฝากเขาเนี่ยจะเป็นผ้า
อ่า
ผมก็เลยเอามาติดเพราะว่าถือว่าเป็นมงคล
อ๋อ สวย
มีสมุดเยี่ยมด้วย
สมุดเยี่ยมเนี่ยท่านจะมาเยี่ยมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพระสังฆราชศรีลังกาเนี่ยเขาก็จะมาเยี่ยม
โอ้ย มีลายเซ็นด้วย
เนี่ยจะเซ็นไว้มาเยี่ยมวันที่เท่าไหร่ภูฏานนี่ภูฏาน
โอ้
เขาก็จะมาเยี่ยมก็จะเซ็นไว้
กลมๆนี่เขาเรียกอะไรนะฉันลืม
ธรรมจักร
เออมีพระธรรมจักร
คือเรา ธรรมจักรอ่ะเป็นสัญลักษณ์กำเนิดของพระพุทธศาสนา ฉะนั้นประตูเนี่ยตามช่องผมจะใส่ธรรมจักรไว้หมดเนี่ย
เออองค์ไหนที่เป็นองค์แบบว่าคู่บ้านคู่เมืองคู่ใจเราเลยอ่ะ
ก็เป็นเชียงแสนปางสมาธิ
อ๋อ
ที่ได้มาแล้วก็ห่วงแห่แล้ว
กี่ปีนั้นเนี่ยเชียงแสนเนี่ย
ก็ประมาณ 500-600 ปี พุทธศตวรรษที่ประมาณ 18-19 อะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็จะมีกำแพงศอกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระที่สุพรรณบุรี ที่มีพระผงสุพรรณขึ้นมีพระมเหศวรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบูชาพระที่ในตำนานนั้นน่ะ
แล้วถามติงโนตหน่อยพอเข้ามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันคือโลกใบใหม่กับที่เราเคยอยู่ มันเป็นยังไงมั้ง
คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าพระเหรียญเนี่ยทำขึ้นมาได้ยังไง พระผงทำขึ้นมาได้ไงแต่ตอนนี้เราเริ่มรู้หมดแล้วถ้างานทั่วๆไปบางทีก็สามารถสั่งขึ้น CNC แล้วก็ปั๊มเลยแต่ของป้าเนี่ยไม่ใช่ของป้าขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
อืม
บางทีก็แกะสดเนี่ยแล้วแกะสดเสร็จปุ๊บก็ต้องไป
ต้องไปสอน
บอกตรงนี้ต้องเอาให้คมกว่านี้นะ กระหนกต้องตวัดอย่างนี้นะตาต้องเป็นอย่างนี้จมูกปาก
ต้องคอยสอน
ทุกอย่าง
ช่างต้องมารับไอ้
โอ้
กว่าจะมาได้เป็นเหรียญหนึ่ง
ตาเนี่ยเหมือนตาพระพุทธรูปกับตาพระสงฆ์จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนคนละแบบเลย
นะเนี่ยตาพระพุทธรูปเหมือนนกเขานอนเห็นไหมเนี่ยเป็นกระหนกมีหางเหมือนนกเขานอนดูดิ
อืม
แต่ตาพระสงฆ์เนี่ยเขามีเมตตา ทำยังไงให้แกะให้ความเมตตาของหลวงพ่อองค์นี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วมึงแก่ซะตึงอย่างเงี้ยเขาแก่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย82อ่ะ มึงต้องมีใส่เหี่ยวย่นให้แกหน้าผงหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างหลวงปู่พัดเนี่ยเนื้อเงินเราก็ออกแบบเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยมีพัด2พัด
เออเออ
พัดยศเป็นยังไงสีอะไรใส่หมด จะต้องวิจิตรอะในการสร้างพระ
นี่คือส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องราวที่มันคือที่สุดของพี่ป๋องสุพรรณนะคะแล้ว